รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ ศอ บต.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามและสำนักจุฬาราชมนตรี จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพอิหม่ามในการบริหารจัดการมัสยิด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องน้ำพราว สอง โรงแรม ซี เอส จังหวัดปัตตานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะกิจถาวร รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ บรรยายหัวข้อ นโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาศักยภาพอิหม่ามในการบริหารจัดการมัสยิด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นสองรุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อยหกสิบ คน โดยมีนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาบุคลากร ศอ บต.เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมกิจกรรม ให้การต้อนรับทั้งนี้กิจกรรมพัฒนาศักยภาพอิหม่ามในการบริหารจัดการมัสยิด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สืบเนื่องมาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.และรัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการเร่งแก้ไขปัญหาการใช้ความรุนแรง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาใช้ตามแนวทางกัลยาณมิตรแบบสันติวิธี การส่งเสริมการพูดคุยสันติสุข การสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นต้นทั้งนี้คณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ คปต.มีเป้าหมายการทำงานในสี่ประการ อันได้แก่ การลดการใช้ความรุนแรง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็ง รวมถึงประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งต่างประเทศประกอบกับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำโดยนายภานุอุทัยรัตน์ มีนโยบายที่จะลดความรุนแรงของพื้นที่ และให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกระบวนการจัดการปัญหาดังกล่าว ตามแนวทางหมู่บ้านปลอดเหตุ ประชาชนปลอดภัย รวมถึงการร่วมสร้างให้ชุมชนมีคุณธรรมจริยธรรม ทั้งนี้เพื่อสร้างให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ร่วมกันปกป้องดูแลรักษาชุมชนให้ปลอดภัยในทุกๆด้าน ทั้งนี้ด้วยความร่วมมือกันอย่างจริงจังของผู้นำทุกฝ่ายในชุมชน ทั้งฝ่ายผู้นำท้องที่และผู้นำศาสนาเป็นต้น รวมถึงบทบาทของผู้นำศาสนานั้น นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทที่โดดเด่น และได้รับการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่มากที่สุด ประกอบกับผู้นำศาสนา ถือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ที่คนในพื้นที่เคารพและศรัทธา ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน ดังนั้นหากกลไกด้านผู้นำศาสนา ซึ่งเป็นแกนสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างจริงจัง ก็จะเป็นต้นทุนสำคัญที่จะนำไปพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ให้บรรลุซึ่งภารกิจสำคัญและเร่งด่วน ตามนโยบายของรัฐบาล และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยเหตุผลความจำเป็นดังกล่าว สำนักพัฒนาบุคลากร จึงร่วมมือกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สำนักจุฬาราชมนตรี จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนา ในการบริหารจัดการมัสยิดและชุมชนนี้ขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า